คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ I am Spartan นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Spartan นะท่านผู้ชมกับช่องแตกย้าบยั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 บ ครับผมนะเกมนี้ก็เป็นเกมค่าย Pragmatic Play ที่ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นเฮียเล่นกันไปแล้วล่ะ มาวันนี้เฮียจะเล่นทุนเกมนี้สัก 2,000 ท่านผู้ชมนะเหลือ5ถ้ามันเหลือ 5,000 แล้วมันไม่ได้กำไรเลยถ้ามันแบบไม่ได้กำไรเกิน 7,000 ก็ เลิกซะ เลิกเล่นมันซะ เกมนี้ไม่มีซื้อนะท่านผู้ชมนะเน้นหาเข้าโบนัสเองนะครับผมนะโบนัสมันจะเป็นรูปเขียนว่าโบนัสเลยนะฮะถ้าใครอ่านไม่ออกก็ Google Translate ไปนะฮะผม นะมันจะเป็นรูปธงเนี่ยฮะเข้าโบนัสและเกมนี้มีฟีเจอร์ที่เป็นโล่ที่เป็น Y นะครับผมนะ มันจะตำหน้าคุณนะฮะ ถ้าคุณดวงดีคุณก็จะได้โล่แบบใหญ่ๆ2อันอย่างนี้ดอกนี้ตัวแพงไปไอ้หนู แม่งเอ้ยกูดีใจไปทำไมวะนะ โล่มา2อันนะจ่ายแค่2ช่อง3ช่อง โอ้ยโบนัสอีก1เองโอ้โห เมื่อก่อนเกมนี้บอกเลยว่าเคยดีมากท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่า นานๆมาจับมันทีอ่ะ ถ้าจับทีๆก็ไม่ดีสักเกมนะท่านผู้ชมนะสล็อตนะฮะก็มีได้มีเสียกันไปนะครับผม นะสำหรับใครที่อยากเล่นตามเฮียก็ เฮียปักหมุดมาให้แล้วครับใต้คลิปนะครับผมนะไปตามกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีบ่ควรรับชมเด้อ นะต่ำกว่า18 ปีมาดูจะตีตูดให้นะฮะ หันตูดมาสิเด็กดื้อต้องโดนอะไรฮะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนเคลื่อน อ่ะละโล่เพิ่งมานะฮะเป็นตรงนานโล่มันมาอย่างน้อยโอ้ ว่าถ้าไม่มีโล่นะอาจจะได้โบนัสก็ได้นะ มาทำไมนะท่าน ท่านโยนโล่มาขัดหน้าเหรอ เดี๋ยวโดนหรอก เดี๋ยวรู้จักฟัดโลด้าไหม โอ้ โบนัสแม่งยังไม่เข้าเลย เพิ่มเบ็ดไป12 บาทแล้วเพิ่ม12 บาทเข้าครับ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเข้าสักทีเด้อโอ้โหโล่ไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ โอ้ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนี่ก็จบแล้วเนี่ยนี่ก็ได้แล้วเนี่ย โอ้ไปอยู่ซะ ไกลหูไกลตาเลยนะไกลไม้ไกลมือ ไกลมือไกลตีน เฮียขอ30 รอบ auto แล้วกันท่านผู้ชม bet 12 บาทไป auto ไป auto ไปแล้วก็จ่ายแบบสวยๆงามๆนะฮะ โอ้ตาลายตาลายโอ้โอ้โหมองไม่ทัน แม่งเร็วเหลือเกิน หมดรอบพอดีแม่งเข้าโบนัสโอ้โหมาดิโอ้โหมาดิครับผม I am Spartan ครับ ดูดิจะแตกยับหรือเปล่าท่านผู้ชมนะ มันไม่ยับกูยับแน่ครับอันนี้ มันไม่ยับกูยับแน่นอน ไอสัตว์ว่าแล้วโอ้โหเหลืออีก4ไม้โล่ไม่ลงเลย โล่ไม่ลงคืออะไรครับคุณสปาร์ตัน นี่คุณจ่าย12 บาทจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหลงตอนท้าย ให้ตายเถอะท่าน อุ้ยนี่เกือบได้โอ้โหถ้าธงไม่ลงไปนะเห็นปะมันมี ปลายธงอยู่เนี่ย เนี่ยละไม้สุดท้ายก็ไม่จ่ายแล้วเนี่ย <laughs> เข้าฟรีเกมมาเพื่อ115 บาท น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลขอแชร์ได้ไหมครับ70 รอบไป มันต้องมาบ้างกันสูรอบเนี้ย โอ้โหมันจะไม่จ่ายเลยก็ไม่ใช่เรื่องวะล่ะ เอาเข้าต่อเลยว่าโอ้โหอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปดีครับผมโอ้โหมาแน่นอนไม้นี้มาแน่ แต่ไม้นี้ไม่มานะพวกมันก็ไม่มาแล้วล่ะ แต่ไม้นี้ยังไม่เข้าอีกนะ แตกในแตกปะล่ะแตกในแตกปะล่ะกล้าหรือเปล่าโอ้โหสปาร์ตันสปาร์ตันไม่ขี้กลัวนี่หว่า สักพักมาเลยครับฟอร์ดโลด้าครับกูลงหลุมไปเลยครับทีนี้ <laughs> เฮ้ยโล่ขอโล่หน่อยขอโล่หน่อยโล่ไม่มาเหรอโล่อะโล่ไปไหน เอ้า เหี้ยเข้าฟรีเกมรอบนี้ไม่มีโล่เลย โอ้ยเซิร์งเลยนี้ โอ้โห โล่คูณ3นะแต่ไม่จ่าย มาทำพรื้ แม่งใต้เลยกู โอ้โห เข้าโบนัสโล่มารอบเดียวอ่ะผมว่ามันต้องมารอบที่3แหละรอบที่3มันต้อง win-win กันบ้างนะฮะมันต้องจ่ายเฮียคืนนะ เนี่ยโล่มาละโล่มาละโล่มา โล่นางูฮะ โล่อะไรโล่ อย่างนี้มามีลุ้น เปรี้ยงไม่ได้ดอกนี้กับตัวแพงโอ้โหเมกากับ533 บาท เฮ้ยมันให้คืนมาให้คืนมาให้คืนมานิดนึง โล่2อันอีกทีนึงโอ้ มันต้องแบบเน้นได้โล่2อันนะท่านผู้ชมนะมันถึงจะแบบเปรี้ยงป้างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวบินนะประมาณนั้นนะ80 บาท ทีนี้ก็ปั่นแบบรวดเร็วนะฮะ โอ้ยตรงกลางตรงกลางต้องตัวแพง ดาบกับเจครับผม นาย298 บาท โอ้แถวหน้าเลยเหรอ เรียบร้อยเลยครับขออีกสัก50รอบแล้วกันนะผู้ชม เข้าเถอะเข้าเถอะเฮ้ยโล่อย่างนั้นโล่อย่างนั้นแปลว่าตัวแพงครับผมดอกนี้โอ้โหเมกาไป500กำไร300กว่าท่านผู้ชมนะแตกนอกแตกนอกแตกนอกมา300ครับโล่2อัน อย่ามาอันเดียวดิ เอ้ยเราสู้รบเราสู้เป็นกลุ่มนะสปาร์ตันเลยเรามีโล่หลายอันนะมันยังไม่แตกหรอกโล่อะเนี่ยตังกูแตกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ เอาโล่อันเดียวเลย ขอเข้าอีกสักฟรีหนึ่งอะพอเลย ขอเข้าอีกฟรีหนึ่งให้มันแตกอะพอเลยท่านผู้ชมแต่ถ้าเข้าฟรีไม่แตกเราก็ต้องเล่นต่อไปครับผมนะจนกว่าเราจะได้กำไรกลับมา เอาละเราจะกลับไปขาดทุนอีกแล้วปะเนี่ย มันต้องเข้าอีกอะมันต้องเข้าอีกรอบ รอบหนึ่งรอบสองจ่ายแค่นั้นมันต้องเข้าอีกรอบท่านผู้ชมถ้ามันไม่เข้าอีกรอบนี่คือ โอ้เว็บแม่งเกลียนเกมแม่งเกลียน โอ้แล้วมันไปอย่างไวเลยมองไม่ทันเลยตอนนี้เฮ้ยปุ๊บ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 โอ้โหตากูเป็นเดอะแฟตเลยตอนนี้ตึ๊ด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  โอ้ตาลายตาลายตาลาย โอ้โหไม่มีอะไรโผล่เลยท่านผู้ชมดูดิดูดิดูดิ ดูความเกลือของเขา มาอีก70หมุนไปดูวัดใจกันไปเลยฮะ ดูว่าเฮียจะ มันต้องมา บอกแล้วไม้ที่3มันต้องมา มาแน่รอบนี้มาแน่ท่านผู้ชมไม่แตกนี่เฮียให้ถีบเลยนะฮะ ให้ถีบเพื่อนข้างๆนะที่ดูอยู่นะผมอันนี้ปั๊ม จัดไปหนึ่งที อย่าไปถีบจริงด้วยเอานะผมนะเดี๋ยวโกรธเคืองกันมาอย่าว่าเฮียนะ เดี๋ยวโทษกูอีก โอ้โห เหลือกันนะ โล่ไปอยู่อะไรแถวหลังวะเนี่ย อ๋อไม้ที่ถ้าไม้ที่3ไม่จ่ายอย่าไปหวังมันแล้วท่านผู้ชมฟรีเกมเนี่ย โอ้โห โอ้มันทิ่มเลยมันเอาดาบทิ่ม ดูวายดิทุเรศขนาดไหน โอ้ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน เข้าฟรีเกมได้แค่หลักร้อย โอ้ย เกมมันโกงจังวะ 16 บาทก็ได้ครับ16 บาท70รอบสุดท้ายครับ70รอบสุดท้ายครับถ้ากำไรมาก็ไม่สุดท้ายแล้วครับเฮ้ยโลมามีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นตรงไหน ไม่ได้เลยอ่ะ เอาล่ะผมเหลืออยู่800ท่านผู้ชมเหลืออีก700ครับ ถ้ามันไม่จ่ายแพงๆมาหรือไม่เข้าฟรีเกมอีกรอบนี่ก็จบแล้ว โลต้องมา2อ่ะถ้าโลมา1ไงก็จ่ายน้อยท่านผู้ชมจริงๆ โอ้ผมว่าผมเรียบร้อยแน่นอนครับเหลือ300เนี่ย เหลือ300เนี่ยแน่นอนแน่นอนเจ๊งแน่นอนดอกนี้เจ๊งแน่นอนนะครับแล้วกดเอง กดเองครับกดเองเบ็ดเองหยุดเองจึ๊กจึ๊กอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเข้านะ มันเข้าเนี่ยมันเข้าเนี่ยมันเข้าเนี่ยไปไหน โธ่ไม้ที่4แล้วท่านผู้ชมฟรีเกม ฟรีเกมรอบที่4 1 2 3มีแต่ทุเรศครับรอบ4มันต้องได้ รอบ4มันต้องคืนมันต้องคืนกำไรบ้าง เนี่ยโผล่มาวายมันต้องโผล่ทีแรกอย่างนี้เพื่อนถูกต้อง โธ่เรียบร้อยดิกินไปเลยกินเรือกินเจไปครับผมดอกนี้นาย278 บาทแตกยา ดูความบะไลของมันอีกสักทีท่านผู้ชม โลโลโอ้ยอย่างนี้มาอย่างนี้มาชัวร์ชัวร์ คูณเท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมดอกนี้ sensational ครับผมมูเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกันมันได้เท่าไหร่ เรามาลุ้นกัน กลิ้งกลิ้งกลิ้งกดเลย 1,000 โธ่ คุ้มไหมเนี่ย ยังไม่คุ้มเลยนะ รู้สึกก็ไม่ได้กำไรแต่มันก็ถือว่าแตกกันท่านผู้ชมไหม แต่อย่างน้อยก็ยังดีวะ ไม่เท่าทุนเลยปะเนี่ยอีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวจะเท่าทุนนะขอโล่เถอะ มันไม่ให้โล่นะ มันให้เราจับไปเลย ไม้ที่สี่ดีที่สุดแล้วนะ 6,700 พอเถอะ เดี๋ยวเราลองปั่นกันอีกแค่700 บาทท่านผู้ชมนะ อีก700 บาทไม่แตกเตรียมหนีกันเถอะครับ กดเองด้วยนะฮะกดหยุดเองนะครับผมนะ เนี่ยเป็ดเล่นเบ็ด60แล้วผมหัวร้อนมากๆครับบอกได้เลยนะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ไม่ปล่อยวะ เผื่อแบบ เผื่อไม่กดเร่งอ่ะมันจะได้แบบแตกไง ก็ได้เคไป45 บาทครับไปอีก200ไป ขาดทุน1,000ไปละไปวะ60 บาทครับ ไม่จ่ายแล้วล่ะท่านผู้ชม ดูจากสภาพการแล้วนะฮะมันไม่จ่ายเราแล้วแน่นอนครับอันนี้ ถ้ามันจ่ายให้ถีบหน้าเลยครับอันนี้ นี่บอกแล้วมันไม่จ่ายแล้วโอเคท่านผู้ชมนะเราก็เหลือตังค์อยู่ 6,000 กว่าบาท นะฮะเหลือ 6,000 ถ้วนเลยไม่ 6,000 กว่าแล้วเหลือ 6,000 ถ้วนๆเลยครับผมมาจากมา 7,000 ท่านผู้ชมนะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไปกระทืบสปาร์ตันด้วยนะครับผมนะฮะ กดไลค์กดแชร์นะฮะและกด Subscribe ให้กันด้วยนะ โอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของเฮียก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้โดนสปาร์ตันกินไปที่เรียบร้อยครับผมไปก่อนนะสวัสดีครับ
Make it clap.